ในหนังของอเมริกันหรือว่าหนังไทยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยไฟแช็กที่เขาใช้ในหนังอะส่วนใหญ่เขาใช้ Zippo Vincenzo อย่าง Die Hard เงี้ยล่าสุดธี่หยดพระเอกยังซื้อไฟแช็ก Zippo ฝากน้องๆเลย Zippo คือเป็นไฟแช็กกันลมนะครับที่เรารู้จักกันทั่วโลกว่าเปิดใช้งานได้ด้วยมือเดียว จุดแล้วไม่ดับง่ายๆให้ดูอย่างนี้สมมติถ้าเราจุดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันโดนลมไม่ดับ นอกจากจะโดนลมขึ้นมาจากตรงๆจากข้างบนถึงจะดับ เป็นไฟแช็กที่มีการรับประกันการใช้งานให้ตลอดชีวิต ถ้าเกิดไฟแช็กเสียแล้วใช้งานไม่ได้ปุ๊บเนี่ยเขาจะซ่อมใหม่ให้ฟรี ส่วนสมมติว่าตัวถังด้านในเสียอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ซ่อมไม่ได้ส่งมาให้เราเราเปลี่ยนตัวในอันใหม่ให้ฟรีเลย นะครับแต่มีข้อแม้ว่าต้องซื้อจากที่นี่นะ เป็นไฟแช็กที่สะสมได้ Zippo เนี่ยผลิตมาเนี่ยปีนี้ปีที่เก้าสิบเอ็ดละ เขามีผลิตมาเกือบเกือบตอนนี้เกือบเกือบเจ็ดร้อยล้านอันแล้วเพราะว่าแต่ละปีเนี่ยก็จะมีแบบออกมาใหม่ๆเป็นพันๆแบบคนที่ไม่สูบบุหรี่ ก็สามารถใช้ไฟแช็ก Zippo ได้บางคนจากเอาไปจุดธูปจุดเทียนเอาไปแคมปิ้งก่อกองไฟก็ใช้ได้คนที่ไม่ได้ใช้เลยอาจจะเอาไปสะสมก็ได้บางคนเนี่ยมีคอลเลกชันมีเป็นร้อยๆมีเป็นพันๆอันก็เลย เรามีส่วนลดพิเศษให้ด้วยสำหรับลูกค้าที่จะสั่งทำไฟแช็กของตัวเองเป็น custom ของตัวเองเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อสั่งสั่งผลิตได้นะครับขั้นต่ำแค่สามสิบอันเท่านั้นไปทำที่อเมริกา ส่วนคนที่อยากจะทำส่วนตัวแค่อันเดียวก็สามารถสั่งทำได้เหมือนกันเราก็จะมา แนะนำให้ดูว่าเราควรจะเริ่มเดินยังไงก่อนนะครับ อันนี้แรกเริ่มเราจะมาที่ตู้ตรงนี้ก่อนหมุนๆตรงนี้ตู้หมุนๆตรงนี้จะเป็นสินค้าจากอเมริกา Zippo มีผลิตทั้งจากอเมริกาญี่ปุ่นจีนนะครับแต่ตัวถังของไฟแช็ก Zippo ทั้งหมดเนี่ยต้องผลิตที่อเมริกาเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของอเมริกาเรียบๆนะครับมีลงมีลายก็เพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยลูกค้าให้มาเดินทางนี้ต่อครับริมกำแพงของเราทั้งสามด้านเนี่ยจะเป็นเต็มไปด้วยไฟแช็ก Zippo จากญี่ปุ่น หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย ไปเรื่อยๆครับ สองพันห้าร้อย สองพันแปดร้อย สามพัน สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย จนสุดท้ายตรงนู้นครับสุดท้ายตรงนู้น สามพันแปดร้อย บาทสูงสุดนะครับของงานญี่ปุ่นที่ที่เรามีอยู่ตรงนี้นะครับรอบในปุ๊บเราก็จะมีไฟแช็ก Zippo จากจีนรอบในก็จะมีตรงนี้ครับของจีน ของอเมริกานะครับของอเมริกาและตรงนู้นก็จะเป็นของ จีนอเมริกาญี่ปุ่นอยู่อยู่รอบๆในตรงนี้ครับพวก Harley Davidson ตรงนี้นะครับ Harley Davidson ของญี่ปุ่นของของอเมริกาก็มีสุดท้ายเรามาจบที่ตัวนี้นะครับจะเป็นงานญี่ปุ่น นะฮะเป็นงานญี่ปุ่น งานพวกการ์ตูนลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเราก็จะมีงานพวก Limited Edition นะครับ เป็นตัวฉลองครบรอบ เก้าสิบ ปี Zippo นะฮะ เราขออนุญาตทาง Zippo ผลิตนะฮะ เป็นลายท้าวเวสสุวรรณนะครับ แล้วก็มาพวกนี้ครับ พวกนี้เราจะเป็นพวก accessory ทั้งหมดนะฮะ จะเป็นน้ำเอ่อจะเป็นน้ำมันถ่านไส้กระป๋องกระเป๋านะครับ ตัวถังด้านในที่เป็น insert ที่เป็นเติมแก๊สอะไรพวกนี้ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ Limited Edition ตรงนี้จะมีตัวเงินตัวอะไรที่มันหายากๆนะฮะของอเมริกา งาน Ignite to Live เป็นงานเปิดตัวร้าน Flagship Store นะฮะของ Zippo ในเมืองไทยที่เป็นร้านที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในงานนี้เราก็จะเปิดตัวงานของศิลปินของคนไทยนะฮะที่มาร่วมกันกับทาง Zippo เราทั้ง สิบห้า คน เป็นคอลเลคชันพิเศษของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนจำกัดแค่แบบละ สามสิบ อันเท่านั้น